เป็นกรรมสิบสี่คำ ภาษาเรียกว่าวันศีลน้อย นี่เป็นการประชุมพระ หากบ่ได้มีปัญหาอะไร ขัดข้องสงสัยเพื่อจะได้ปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน เพื่อปรับปรุงความคิดความอ่านให้ถูกต้องตามแบบของธรรมะ ก็มีโอกาสเมื่อนี้แหละเป็นเป็นมื้อสำคัญ เพราะคนเราจะอยู่ร่วมกันได้หลายคนก็จะต้องมีปัญหาบ่น้อยก็หลาย <coughs> ส่วนปัญหาส่วนตัวก็อย่างหนึ่งและปัญหาเกี่ยวกับหมู่คณะ บ่ว่าทางธรรมและทางโลก ถ้าอยู่ร่วมกันแต่สองคนขึ้นไปก็ต้องมีปัญหามีการปรับปรุงกัน ระเบียบประเพณีในการปฏิบัติ สมัยครั้งพุทธกาลเพิ่นก็ถือระเบียบอันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญเรียกว่าพระวินัย คำว่าวินัยนี่หมายความว่าเป็นข้อบัญญัติ หากผู้ใดล่วงแล้วก็ต้องปรับโทษ ส่วนธรรมะนี่เป็นสิ่งที่พยายามประพฤติปฏิบัติขึ้นไปตามความสามารถของแต่ละคน สิว่าบ่เป็นโทษก็ยังมีโทษอยู่คือกัน โทษในที่นี้ก็หมายถึงว่าบ่ได้บรรลุธรรมะขึ้นไปตามลำดับขั้น ขณะก่อนอื่นซึ่งเราได้พิจารณากันอยู่ก็เกี่ยวกับระเบียบประเพณีนี่ <coughs> ซึ่งแต่ละ สำนักต่างๆมันก็มีระเบียบของเพิ่นไว้เพื่อให้ แต่ละคน เป็นไปเพื่อความสามัคคีดีพร้อมซึ่งกันและกัน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เคยได้ปรารภปรึกษาหารือกันมาบ่อยๆ เรื่องข้อวัตรปฏิบัติเฉพาะตัวของแต่ละคนซึ่งมี ศรัทธามาบวชในพระพุทธศาสนายึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งพิงอาศัยในด้านภายในคือจิตใจของเรา แต่ละคนก็คงสิสนใจเพราะเต็มไปด้วยศรัทธา เต็มไปด้วยความเชื่อความเลื่อมใสเสียใจใส่เพื่อจะมาศึกษาให้เข้าอกเข้าใจในข้อวัตรต่างๆแล้วก็สิได้ลงมือทุ่มเทลงในการประพฤติปฏิบัติบำรุงเหตุให้เต็มที่ อันนี้คงเป็นเจตนาของแต่ละคนที่ตั้งไว้ จะได้อุตส่าห์พยายามมุ่งหน้ามาเพื่อประพฤติปฏิบัติ ก็เลยเมื่อมาถึงแล้วบางที่อาจจะมีเหตุ อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่ง เป็นอารมณ์ฝ่ายบ่ดีดึงจิตใจไปในด้านฝ่ายต่ำก็ได้ ไอ้ของเรานี่มันเป็นของอยู่นำกันทั้งฝ่ายดีและฝ่ายบ่ดีทั้งฝ่ายสูงและฝ่ายต่ำ แล้วแต่เฮาสิเลือกใช้ได้ตามเป้าหมายตามเจตนาของเฮา ถ้าบางคนก็เอาในสิ่งที่บ่ดีมาใส่มันก็ขัดข้องกับหมู่กับคณะขัดข้องกับระเบียบพระธรรมวินัย เป็นการทำลายเจตนาความคิดนึกของตนที่ได้ตั้งไว้แต่สมัย ก่อนที่มาบวชก่อนที่มาบำเพ็ญพจน์พรหมจรรย์ ตลอดถึงเป็นการทำลายหมู่คณะไปในตัวทำลายทั้ง มัดไปตามไปสุดสายนะ ทำลายทั้ง วงศาคณาญาติตระกูลของเราทำลายจนถึงพระศาสนา เพราะว่าเป็นทำลายอันเดียวก็ทำลายต่อเนื่องกันไปเป็นสายไปเลย เพราะธรรมะของพระพุทธองค์เพิ่นประกาศศาสนาธรรมคำสั่งคำสอนไว้เป็นธรรมะที่เต็มไปด้วยความจริงเป็นสัจธรรม เพิ่นว่างมาแล้วหลาย สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วหลักธรรมะเหล่านี้ก็ยังเป็นของจริงอยู่ตลอดกาล คนที่เกิดมายุคใดคราวใดสมัยใดก็ตามมีความรู้ทั้งโลกสูงต่ำถึงขนาดใดก็ตาม ธรรมะก็จะเป็นของยืนหยัดต่อสู้ทนต่อการพิสูจน์อยู่ตลอด เพราะมันลงถึงความจริงเนี่ยถ้าเลยความจริงไปแล้วมันก็เป็นของบ่จริง ถ้าบ่ถึงความจริงก็เรียกว่าบ่ ก็ยังว่าบ่จริงเลยพอถึงความจริงแล้วมันก็หมดหมดทางไปแล้ว ฉะนั้นธรรมะของพระพุทธองค์ทุกอย่างที่ว่างไว้เป็น ให้มรดกตกทอดมาถึงเฮาเนี่ยเป็นธรรมะเป็นความสัตย์ความจริง เป็นธรรมะที่เพิ่นค้นคว้าด้วยการประพฤติปฏิบัติเกิดขึ้นมาจากจิตใจของพระองค์เอง บ่เป็นธรรมะที่เดาเอาคาดคะเนเอาหรือได้ฟังมาจากแห่งอื่นเป็นธรรมะที่รู้ขึ้นใน ตัวของพระองค์เองเป็นสันทิฏฐิโก ธรรมะมื้อนี้เกิดจาก จิตใจอันสงบระงับ เกิดจากสติสมาธิปัญญาที่แท้จริงว่ามันธรรมะที่คิดคาดคะเนเอา ถ้าหากผู้ใดประพฤติปฏิบัติผิดไปแล้วก็เรียกว่า หรือปฏิบัติบ่ถูกหรือว่ามีความเห็น เป็นไปตามแบบนี้ก็ตามก็เรียกว่าเป็นความเห็นของเขาผิดเอง ส่วนพระพุทธองค์ก็ยังเป็นของจริงอยู่ท่านตลอดกาล ทางท่านพระเรียกว่าศาสดาหรือสัมมาสัมพุทธะ เป็นพระพระพุทธองค์ที่รู้แจ้งเห็นจริงในอริยธรรมทั้งหลายทั้งอดีตและอนาคต หมดทั้งหมื่นโลกธาตุ ฉะนั้นโลกทั้งหลายก็ต้องได้ยอมรับธรรมะของพระพุทธองค์ว่าเป็นของจริง เพิ่นสอนไปตามหลักธรรมชาติหลักความจริงซึ่งมีอยู่ในตัวมนุษย์และสัตว์ต่างๆไม่ได้เอาแห่งอื่นมาสอน ตามอาการตามปฏิกิริยาซึ่งแสดงออกทางกายทางวาจาทางจิตใจเท่านี้ไม่ได้เอาแห่งอื่น เพิ่นพูดไปแล้วก็เป็นความจริงอยู่ตลอด ฉะนั้นธรรมะอันนี้จะว่าเป็นของยืนหยัดต่อสู้กับความจริงกับโลกอยู่ตลอด เว้นแต่แต่มนุษย์คนทั้งหลายที่บ่สนใจเอาไปตามอารมณ์ของตนเอาไปตามความคิดความอ่านของตนเองหรือ เอาไปตามอำนาจฝ่ายต่ำถึงมันดึงพัดพาไปในด้านฝ่ายบ่ดีก็ไปตามเรื่องของเขา โลกหมดทั้งโลกถ้าหากประพฤติปฏิบัติตามธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมันสิเย็นมาเป็นของหน่อย เกิดความสงบสุขหมดทั่วแผ่นดินนี่แหละ แต่แล้วมันก็มี สิ่งที่บ่ดีแล้วมาแอบแฝงแทรกอยู่ในหั้นอำนาจฝ่ายต่ำ ถ้าพูดตามหลักธรรมะก็เรียกว่าเป็นตัวกิเลส กิเลสก็คือเป็นมลทินอันหนึ่งที่พยายามยุยงส่งเสริมจิตใจให้หันเหไปในด้านฝ่ายต่ำโดยเขาไม่ได้รู้เท่า รู้เท่าถึงการหรือว่า บ่รู้วิธีการของเขาเรื่องหมายความว่าบ่มีปัญญารู้เท่าเขาหรือบ่รู้เท่าขนาด ถ้าหากผู้คนมีปัญญารู้เท่าทันในเหตุการณ์ต่างๆซึ่งมันเกิดขึ้น จนจิตใจมันยอมจำนนยอมรับแล้วเออมันก็หมดทางนะ มันล่อโลกคือเสมอนี่ให้ วุ่นวายอยู่บนโลกบนแผ่นดินกับไอ้เรื่องของความบ่ดีนี่แหละแต่เฮาสำคัญว่าเป็นของดี โลกมันเป็นกันอยู่เยอะเห็นบ่ วุ่นวายกันอยู่ทั้งคนทุกหนทุกแห่ง ว่าได้เรียกชาติชั้นวรรณะ เกี่ยวกับการอยู่การกินการเด่นการเพิดการเพิดการทะเยอทะยานเห่อเหิมละอานพันอย่าง ยุ่งกันอยู่หมดทั้งโลกตั้งกฎหมายทะเลกับบ่ไหว ธรรมะคนมีเยอะแล้วแม้นบ่มีกฎหมายก็ยังได้ นี่แทรกเขาจักสไลสั้นกฎหมายลักษณะ อาญากฎหมายแพ่งพาณิชย์กฎหมายยังละอานพันอย่างแต่แล้วก็ยังรักษากันบ่ไหว เรื่องกิเลสมันก็หาวิธีการแกะ ลดลอดออกไปมีช่องว่างอยู่บ่หน่อยก็หลายจนเป็นเหตุให้วุ่นวายกันอยู่ซั่น ถ้าหากว่าแต่ละคนมาสนใจในเรื่องธรรมะ บ่ต้องเอาหลายตามเจ้าของพิจารณาเบิ่งเลยเอาแค่ศีลห้าตัวนี้โลกกันนี่มันก็เย็นไปหมดเครื่องโลกนึงเกือบหมดแล้ว ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนไปตามหลักความจริงในศีลห้า ปาณาห้ามบ่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันห้ามบ่ให้เบียดเบียนเรื่องฆ่าทำลายชีวิตของมนุษย์และสัตว์ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่แม่นมัด แต่แล้วเพิ่นก็ห่วงแต่การกินย่านตั้งแต่ตายเท่านี้ กินแล้วอื่นเขาก็ยังกินได้ ได้มาในทางบริสุทธิ์เพิ่นก็แบ่งไว้อยู่ บ่ได้ทำโดยเจตนาของเจ้าของเอง ในด้านพระวินัยเพิ่นก็หลีกทางไว้คือกัน เป็นผู้มักน้อยสันโดษหาแต่ในทางที่ดีที่ชอบ มันก็สบายพอแห้งแล้ว นี่ว่ามันถึงแต่เพียงแค่ว่าสิทำลายสัตว์อื่นทำลายหอตัวเจ้าของเอง ทำลายหอโลกสาธารณญาติทำลายหอดศาสนาซึ่งเป็น หลักความจริงทั่วโลกทั่วแผ่นดินเขาเหลื่อมใสนับถือยึดเป็นสรณะ นู่นมันก็ทำลายตัวเองสำเร็จ ถ้ามีศีลตัวนี้แค่นี้ก็เย็นไปแล้วไกลเลยนี่ ในด้านปาหน้า บ่ได้ยุ่งบ่ได้เหยิงกันซึ่งว่านี่ฆ่ากันเห็นว่าทำลายกัน ยิงกันพูดกันก็บ่ได้มองหน้ากันก็ยิงกันถิ่มหมด แน่นอยู่ในโลกในศาลจนหาว่าไปบ่มี นักเขาพวกมันก็หาก่อเรื่องก่อเล่าว่าซื่อสัตย์สุจริตหาแต่ความอยาก หาเห็นตั้งแต่ความอยากคือความอยากได้อยากดีเพิ่นก็ผิดถูกกันนี่ก็ว่ากันไปเลย เกิดบางเรื่องมันก็ยุ่งใส่กันอยู่วัดแผ่นดิน อทินนาตัวนี้แหละแห่งตัวสำคัญอีกโลกทั้งหลายแหละมันก็ หาวัสดุข้าวของมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องหาโดยน้ำพักน้ำแรงอาบเงื่อนทางดำในทางดีและทางบดีเนี่ย ได้มาแล้วก็มาแย่งมาชิงมาเอารัดเอาเปรียบที่กระเทศเรียมรานพันอย่าง ยุ่งอยู่ในโลกในสารแน่นอยู่ พ้องกันร้องกันยิ่งกันถิ่มกันนับบ่ได้ บ่ยินดีในของที่เจ้าของได้มาไปยินดีของกันพื้นเป็นหลายขวบ ขอว่าให้กันแย่งเอาชิงเอาขาเจ้าเอาของไปเถอะ หุ่นมันหยาบไปถึงขนาดนั้นนี่ ให้ก็ยิ่งก็สัตว์เข้าไปอีก สัตว์เขากันไม่ได้แล้วเขาก็หาไปทางใหม่ โลกมันก็เลยวุ่นกันน่ะบ่รักษาศีลห้ามันนึกว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆของพระพุทธองค์เพิ่นค้นคว้าพิจารณาเบิ่งจนโลกชัดเห็นแล้วโลกทั้งหลายที่อุบัติเกิดขึ้นใน เป็นสัตว์ที่อุบัติเกิดขึ้นในโลกกันนี่จะต้องอาศัยหลักนี่ หลักศีลห้านี่เป็นเครื่องอยู่ถ้าว่ามีแล้วก็วุ่นวายหมด ความบ่ซื่อสัตย์สุจริต เมื่อว่าแต่ในกลุ่มไทยแม่นมัด ในโลกกัน แล้วตัวที่สามก็เป็นตัวกามเมตัวนี้ตัวมันวุ่นวายในมันทั้งโลกทั้งแผ่นดินยุ่งเหยิงกันยุ่งกัน ยุ่งกันไปยักกันในตอนนี้ยังเข้าเห็นกันแม้แต่แต่คิดใจของเขาจึงหลีกเล่นออกมาพอคนปฏิบัติศีลธรรม ความคิดความนึกมันก็ยังซ้อไปอยู่หันยังเพ่งหน้าเพ่งหลังซ่องหน้าซ่องหลังอารมณ์เนี่ย เราก็แก่ๆตายแล้วจะความไหนคือความก็ยังขึ้นมาอยู่ มันยึดมันถือบันไดฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระจึงสอนให้พิจารณาเห็นเป็นของอสุภะอสุภังเป็นของบ่สวยบ่งาม ให้พิจารณาเป็นของบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาว่าไว้ยุ่งสั่น แต่แล้วใจมันบ่ยอมธรรมะบ่ยอมคำบ่ยอมเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ทำให้เพื่อนให้เพื่อนทะเยอทะยานเห่อเหิมกันยุ่งสั่นแหละ ของมันน่ะมันก็เป็นของตายเป็นของบ่เที่ยงเป็นของสกปรกสมมสำเร็จเพื่อนก็หูจักกันอยู่แหละแต่ใจมันบ่ยอมรับมันว่าเป็นของดี มนเขาได้ท้องได้ใส่เขาก็เขาน้ำหูขี่หูเหี่ยวเขาก็นำเรื่องก็ว่าดีอยู่เขาปานนั้น โลกกันนี้มันเป็นสัญญาโง่สำเร็จขันธ์วันต่อคนเฮา พระพุทธองค์เพิ่นยัง เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์อยู่จังไสแสดงเพิ่นยังสู้จักเรื่องนี้ตัว แต่สอนแล้วมันก็ยังว่าฟังกันสนใจคนเฮา วันนี้แล้วมันเดือดร้อนวุ่นวายนี่ถ้าเพิ่นหลวง ผู้พระอาจารย์มหาบัวคนนั้นมันให้ก็หมาเดือนเก้าหมาหมาเดือนเก้ามันนำกันวุ่นวายอยู่ขัดกันซาซ่าอยู่ หมาเดือนเก้าสู้บ่ได้ โลกกันนี้มันเป็นอยู่ทั้งคืนทั้งวัน มันจะกลางคืนกลางวันยุ่งเหยิงเอาไปขายกันอยู่เมืองนอกเมืองหน้าซาซ่าอยู่ ขายหูขี่หูเหี่ยวกันเท่านี้แหละ มึงดู เพิ่นห้ามไปแล้วแต่ก่อนก็ว่าว่าให้ขายมนุษย์ ขายอยู่เข้าไปนั่นพวกนี้ก็พันมากสัมมาได้เงินแห่งนำไปอยู่เข้าไปนั่นแหละ เป็นโรคไข้ไข้เจ็บตายก็ตาม มึงรู้มันโง่สำเร็จให้ก็ มูหนอนอยู่ในฐานคนนี้ โรคทั้งหลายแหละมันไปเพราะมันนั่นนี่ ผู้ใดก็เห็นกันอยู่แต่ว่าพี่หน้าเพิ่งก็ว่าเป็นของดี ตัวความบ่ซื่อสัตย์ทุจริตตัวมุสานี่คือกันตัวที่สี่ ถ้ามีแล้วมันนี่ขึ้นมามันก็หาทางออกเลยบ่ยอมแม้นมันเป็นของบ่ดีมันเลยก็เอา กิเลสก็มาแทรกมาปกมาคุ้มห่มห่อมืดมิดหมดหนทางแล้วกันไปตามภาษาของเขาเลย เมื่อนี้เพิ่นสอนมาหมดพระพุทธเจ้า เพิ่นเล็งเห็นภัยของมนุษย์อยู่แล้ว ของเราเนี่ยมาทำลายตัวเอง มันค่อยทำลาย มนุษย์และสัตว์ดึงมาอยู่ในความทุกข์ยากกากรรมนี่จะกลับจะกัน แต่ว่าเจ้าของสุขอยู่ซั่น บ่ยอมรับในสันใจบ่เห็นนะมันบ่เชื่อหรอก <coughs> แม้นสิฮู้ความมันอยู่ก็ตามคันบ่เห็นมันบ่ยอม ว่าให้เป็นอสุภะว่าซั่น คันใจมันบ่เห็นเองมันบ่ยอมหรอกว่าแต่ปากคือว่าจะปากสี่ก็บ่ได้เรื่อง เป็นของปฏิกูลจังซี่ก็มันบ่เห็นมันบ่ยอมหรอกว่าเป็นของบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันก็หวงอยู่ซ้ำนั่นน่ะ ใจมันเป็นเป็นตัวสำคัญแต่หากเขาบ่แก้ใจใจบ่เห็นเองแล้วมันบ่ยอม เราหมู่ครูบาอาจารย์เพิ่นเห็นเพิ่นก็ได้ตื่น แล้วเพิ่นก็ได้สงสารเพิ่นก็ได้ตวาดใส่ห้องใส่กระซากแขนออก ปานนั้นเพิ่นว่าเพิ่นให้เลย คล้ายๆกับว่าเขาเห็นเด็กน้อยมันเล่นมีดเล่นผ้าหรือว่า ไปบายของที่เป็นพิษเป็นภัย ห้ามก็ว่าฟังก็ให้กันไปตีเอาสับสนคนลูกเต้า ตีลูกตีเต้าบ่แม่นบ่แม่นตีด้วยความสง ตีด้วยความเกลียดความชังตีด้วยความสงสารเนี่ย ถ้าไปหาไม่กินมันก็สิตายแล้วกินยาพิษ แต่เล่นมีดเล่นผ้ามันก็สิบาดมันก็เจ็บมันก็สิยากพออย่างแม่ หามมาฟังตีเอาแน่น่ะให้เอาแน่ ตวาดใส่เต็มที่เลย สมมติว่าเขาบ่บ่มันตีเพื่อ มิจฉาอาฆาตอย่างนี้ตีเพื่อสงสารญาติมันเป็นไปทางบ่ดี เรื่องของครูบาอาจารย์เพิ่นว่าให้แห้งเพิ่นเห็นมันผิดหลายแต่เฮาบ่เห็นมันผิดเลย เพิ่นก็ได้นำให้แห้งญาติบ่ถิ่มญาติบ่ลดละสิ่งที่เฮ็ดที่ทำเลยเพิ่นเลยว่าแห้งๆเพิ่นว่าเพิ่นให้ทางนั้นทางนี้เลย คือความบ่รู้ตัวนี้คือตัวสำคัญกันมันกระตุกแห้งๆมันบ่ฮู้เมื่อแล้ว แต่มันนำเขาเอาไฟฟ้าช็อตแล้วเพิ่นก็บ่จังรู้สึกตัว เรื่องของกิเลสมันทับถมหนักมักหมมนี่จะกลับจะกันมาแหละ ผู้ใดสิรู้จักว่าเจ้าของเกิดมาจากภพจากชาติ เกิดมาจากกับจากกันแหละมนดอกมนเขาอยู่นี่เอาร่างกายมาถมแผ่นดินจนเป็นแผ่นดินก้อนใหญ่ๆนี่สิ เห็นบ่อย่างว่าพระพุทธองค์เพิ่นเคยเจ้าของเคยว่าฟังอยู่ปัญหาวันสิว่างสักน้อยหนึ่งว่าถึงมีวันนั่งฉันจังหันว่าบ่มีของค้อนเจ้าของหาหาบ่ได้ เคยมาตายอยู่ถมแผ่นดินนี่จักเคยใส่จนเป็นแผ่นดินใหญ่ นั่นแสดงว่ามนต์มนเขาจนว่าเคยจนว่าเรื่องจนชำนิชำนาญจนเป็นนิสัยติดฮอดกระดูกดำเราเฮาเฮากันมีแต่หวงอยู่แต่พอได้สู้แน่บ่ได้โง่ข้อใช่หรอ ปานงูเฮางูสานี่จะติดต่อสิซับผู้อื่น แล้วเพิ่นกระชากออกจากบ้านเจ้าของสิตายบ่ฮู้เมื่อเด้ ก็ยังคนติดตกสั่งตกเหวเสสัตว์เสสายไว้แล้วจับแสนสากมา ปัจจุบันหาขาผู้ดึงออกมาเนี่ยคันเพิ่นปล่อยมันก็ตายเพิ่นตัว คนเฮาบ่รู้สึกตัวถึงขนาดนั้นเลย ฉะนั้นเพิ่นพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่ครูอาจารย์มันเพิ่นจะโม่ข่อยซัดลงเต็มที่เลย พอคอยมันสิรู้สึกตัวที่มันเพิ่นว่า เพราะมันหนาพอแห้ง ของมันเป็นคล้ายๆกับผ้าโลกมันบ่จังหนาจังหลัง แต่โยมไปได้ก็ย้อนมันก็ดึงออกมันก็ให้แห้งๆเอาความให้ตอนนี้มันจะเป็นเครื่องมือในการทรมาน แม้นสัตว์ก็ต้องเอาความให้ ให้ว่าได้ก็เอายังตีเอาเสร็จ ทรมานมาสักวันเสร็จจังเขาทรมานสร้างเนี่ยไม่ต้องทำให้กิน ยังละผูกเอาลวดสลิงผูกแขนต้นไม้ไว้ สิไปสิมาก็บ่ได้ยุ่งเสร็จ มือนึงเอากล้วยให้กินท่อนท่อนนึงลำกล้วย น้ำนี่หันอาหารนี่หันพออ่อนแล้วยังเขาไปทรมานมาถึง แต่คนเขาไม่เคยทรมานแต่ได้ปล่อยไปตามอารมณ์ของเจ้าของ แล้วมันก็จะบอกแห้งๆแม่มู่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็อีกคันบอกคันบอกแล้วมันสิโง่ข้อมาสับ โง่ข้อมาขาดเลย เมื่อว่ามันขึ้นใกล้กันอยู่หั่น เราบ่รู้สึกว่าเพิ่นเมตตาสงสารเพิ่นฉะนั้นครูบาอาจารย์เพิ่นให้เพิ่นเราเสียแห้งแม่บ่กล้าไปไกลบางคน หวงอย่างนั้นล่ะหวงของบ่ดีนั่นเจ้าของนี่แหละ แต่ว่าบอกง่ายๆก็เลยว่าหวงขี้ตามภาษาเฮา หวงของเราของเหม็นหาหวงของตาย หวงของที่มีเป็นกองโรคกองไข้กอง เลือดกองยางคือตัวของเฮาเนี่ย ว่ามันจะของดีใช่ไหม แต่เขาว่าบ่ดีแต่พึ่งฟังกันเลยตัวผู้ใดก็ได้ ในเรื่องมื้อนี้เฮาว่าพิจารณาเบิ่งคักเกิดบ่อย่างเราตอนนี้ปัญญาดึกละ เคยได้กระทบกระเทือนเพิ่นคล้ายๆว่าเป็น เอาเป็นเขียงให้เพิ่นห้องพักมาแพงเลยเจ้าของ หลายครูบาอาจารย์ แต่แล้วก็ได้ปัญญานำเพิ่นนั่นแหละ แม้เฮาเฮ็ดถือก็ตามเพิ่นว่าเอา ว่าไปทำทางคือผิดแต่ว่าได้ไปเพ่งเล็งโทษเพิ่นนี่ เพราะมันโกรธขึ้นแล้วก็ตั้งสติกำหนดเบิ่งใจเจ้าของเลย โกรธมันเป็นจังไดเหตุสาเหตุจังไดเป็นจังว่าว่าแล้วมันเป็นจังฮอด ค้นคว้าหาแหละ นี่ตัวเราไม่ได้ไปเพ่งเล็งทางอื่นแต่มีอะไรมาสู้ไปสวบอารมณ์เลย ถ้ามาบ่อยมันก็ได้ไม่ก็ไปกับขับไม่เลยนี่มาบ่ได้เลย มีแต่สิเห็นว่าผู้อื่นบ่ดีอยู่ตลอดเจ้าของยังดีอยู่ นี่มันเป็นเรื่องของทิฏฐิมานะ เป็นเรื่องของความเห็นซึ่งว่ารู้เท่าความจริง อันนี้คนเคยว่าเจ้าของนับเตือบ่ได้แต่ว่าพ่อแก้ไขได้แล้วโอ้ยอยากไปนิมนต์เนี่ยเพิ่นว่าให้อีก อันนี้เคยพ่อเข้านั่น เสียงเขียดห้องแก้ๆคนว่า มาไปไรใช่ไหมมุกกินเขียดได้นะว่า ไปหาใช้ก็ไปเพิ่นให้อ๋อไม่ใช่ไปเล่นไปเบิ่งดูซื้อไม่เมื่อไรออกมา หูบ่มีตาบ่มีเสียเพิ่นว่า บ่มีหูตัวนี้ว่าตาบ่มีสิมันคือไปเห็นเล่นอยู่ซื่อเพิ่นจี้เขาเลยได้ยัง เพราะว่าฉะนั้นมันขึ้นวิบัติ ขึ้นทางในทางในใจ อยู่ในป่าหกๆมาแล้ว งาไม้งาไหลทำทับสมนวนจักเท่าไรสั่น แต่ของก็มาพิจารณาเบิ่งโอ้มัน เฮาเฮาบ่มีหูบ่มีตามันแม่นของเพิ่นนี่บัด หูนี่ก็เห็นว่าอย่างพระพุทธเจ้าเพิ่นมาเทศน์โปรด มาตัดแต่ละองค์นี่จนสะเทือนสะท้านหวั่นไหวเขาพระสุเมรุจนยอดอ่อน แม่น้ำมหาสมุทร ก็ตีฟ้องขนองขึ้นเพิ่นเทศความจริงเนี่ย แต่ผู้ใดก็จะได้ยินบนโลกบนแผ่นดิน แต่สำเร็จมรรคผลจะสลายแสนสลายล้านสลายโกฏ เฮาเนี่ยก็หูหนวกจังเพิ่นว่าล่ะมันจะบ่ได้ไปนำหมู่มันจะมาข้างโลกอยู่จังซี่มันต้องเอาเจ้าของจังซั่นมันจังอยู่เด้ นี่หูหนวกตากระบอดเพิ่นได้คุณงามความดีมาจากศาสตร์จากภพมาแล้วพระพุทธเจ้าพระเจ้า ตัวไปข้างโลกอยู่ไสมันคือบ่เห็นนำเพิ่นคือบ่เห็นนำเพิ่น เพิ่นว่าหูหนวกตาบอดเพิ่นเป็นของเพิ่นนั่นแหละ มันจะไปขวดให้เพิ่นหยัง แง่เข้าไปใส่ใจใจมันโล่งวาบเลย สบายเลยหล่น อยากนิมนต์ไปเพิ่นว่าให้ แต่ยังไงมันได้ได้ยงสั่นมันล่วงห่างสั่นนี่คันบ่มีแนวกระทบกระเทือนมันสิสู้มันได้บ่ นี่ถ้าผู้พิจารณาเป็นปัจจุบันน้อมสติ ตั้งสติมากำหนดเบิ่งใจเจ้าของสอนใจเจ้าของ คันไปเพ่งเล็งทางอื่นน่ะผิดโลด ไม่ไปเพ่งโทษผู้นั้นผู้นี้นับตั้งแต่สั่ง บาปสั่งกรรมสองลำสามลำคน ก็เฮาสิมาแก้ของเฮาอย่างนี้ มีผู้มาต่อยมีผู้มาล่อให้มันขึ้นละให้เฮาแก้ของเฮามันจะมันจะได้ประโยชน์เจ้าของนี้ แต่มันเจ้าของคันเฮาดีแล้วเฮาสิมาเฮ็ดหยัง เฮาไปอยู่บ้านก็เลยนอนขาขึ้นหางอยู่ เฮาบ่ทันดีนะเฮาบ่จักสนจักหางมันสิแก้สิไขจิตใจรู้ว่าเท่า ว่ารู้เท่าเลขกระเทศเหลี่ยมของมันนี่มันล่อเฮาให้หลงสัตว์หลงภพจักกลับจักกัน เพื่อหมดดอกหมดเขานี่จักสัตว์จักภพมาแล้ว ก็มั่วเมาไปตามอารมณ์แล่นหันแล่นนี่แต่มันสิพาไปไสขึ้นขึ้นจังได๋ก็แล่นนำอารมณ์อยู่ซั่น เราว่าจักว่ามันทุกข์มันยากแล้วก็เฒ่าไปนำแก่ไปนำตายไปนำจักไอ้ตอนนี้ ของมันนี่มันต้องให้ได้ประโยชน์ไปนำนี่มันจะค่อยได้ <coughs> นี่ความ ตามธรรมดามันต้องเอาความจริง ความจริงมันมีหลายระดับ ไอ้เรื่องตัว ที่หาคือมูสะเอาตัวสุราเนี่ยโอ้ยตัวนี้มันก็เห็นได้ชัดแหละ ตัวนี้ก็เห็นโทษเห็นภัยมันมาแล้วแต่ก็เอาอยู่หอดฟินเฮโรอีนสมัยสมัยเห็นว่าโลกเขาเป็น แต่ความบ่รู้ตัวนี้แหละ ความเพลิดความเพลินความหลง เพราะว่าสติกับใจมันอยู่คนละมุมคนละแก่ แล้วพระพุทธองค์เพิ่นสอนแล้วเฮาใจเฮาบ่เห็นไปตามคำสอนของเพิ่นก็ต้องแก้เจ้าของตัวเองจังเนี่ย ถ้าเห็นชัดลงไปแล้วมันก็บ่มีแนวอื่นหรอกทุ่มเทกำลังลงในการปฏิบัติเต็มที่ ทำประโยชน์ให้แก่ตนเท่าไรก็ทำประโยชน์ให้แก่หมู่หลายเท่าไรแห่งดี ไปช่วยเหลือกิจการงานต่างๆในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แก่หมู่แก่คณะแก่ศาสนาหรือแก่วัดว่าอาวาสสมัยก็นำไปหมดไม่ได้แพ่งเนื้อแพ่งตัวเองหรอก เห็นว่าการทำประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนรวมผลมันสะท้อนกลับมาสู่ตัวเจ้าของเอง แต่พวกนี้ก็อยากได้เราก็จะไปทำทำของเยอะแนวอื่นมันได้ประโยชน์เจ้าของ นั่นผู้คนนี้ปัญญาปัญญาได้นะพวกนี้ แต่ผู้อย่างนึงก็ไม่จะหาทางสบายใช่ไหมเอาตามอำนาจของกิเลสมันเกลี้ยกล่อมไปยังไงก็หาทางสบาย กินแล้วนอนกรณีจังซั่น ก็ได้คือกันแต่ว่ามันทำไม่ได้ประโยชน์ ก็เลยเป็นเหตุให้ยุยงจิตใจเจ้าของให้สอนยาก เจ้าของก็เลยสอนไม่ได้เรื่องแล้วได้ไม่ได้ประโยชน์อยู่ไปก็ อยู่ถ้าตายสิ การมาเพิ่นปฏิบัติมันต้องคำนึงถึงเหตุ เหตุมันหลายผลมันสิเกิดขึ้นแค่ไหนขนาดไหนต้องสำรวจตรวจตาไปพร้อม ว่ามันจะเหตุไปตามกระเยื่อนเหตุไปตามยถากรรม เหตุไปมันก็ต้องมีหลักในการประพฤติปฏิบัติธรรมะ ใดอะไรเห็นอะไรยังอะไรบ่ได้ยังไงปีนี้เป็นยังไงปีหน้าเป็นยังไง หรือเดือนนี้เป็นในเดือนต่อไปเป็นรูปในวิธีไหน ในด้านไหนอันไหนมันยังขาดตกบกพร่องก็ต้องแก้ไขส่งเสริมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆว่ามันสิอยู่ไปแล้วมือแล้วเว้นไปเพียงแค่นั้น อันสิ่งมื้อนี้มันเป็นหน้าที่ของปัญญาของแต่ละคนจะได้ค้นคว้าถึงเรื่องความเป็นอยู่ความเป็นมาความเป็นไปของเจ้าของนี้ ถ้าว่าสั่งกันนอนเฉยเลยเห็นอะไรก็เศร้าใส่รถ ว่าจะกันได้ถือกันได้ผิด แม้แต่แต่ผลท่านของเขาเขาก็ต้องนำตามสายท่านมา เขาท่านมาเฉพาะผู้ใดท่านมาเฉพาะสงฆ์หรือเฉพาะตัวเอง หรือเฉพาะผู้ใดจังไหนของอะไรมาจังไหนเขาหูจังหน้าจังหลังก็ ว่าพ่ออะไรก็สิสวบบ่หลด อันนี้นั่นมันเรื่องของไม่มีปัญญามีแต่ความอยากทายเดียว ทำเล็กน้อยพ่อนางเป็นพ่อได้หมายกินวัดคน นอนท่านเงินใส่ปากไป ไปซ้ำนั่นหนึ่งเลยผู้ยังหนึ่ง นี่แค่นั้นก็ซ้ำลิงนั่นแหละ มันมันจะของดีของดีเอาของดีให้บ่ดอกเอาเงินเอาทองให้เราไม่รู้คนจึงว่าทราบว่า แต่มันกล้วยก็บักแตงหน่อยถืออยู่ก็ไม่อยากอยู่ในมือนี่ มันเห็นแค่กินหัน อันนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของเลิศเลิศกว่าวัตถุทั้งนอก เห็นนิ่นกินดาทองคำจะใส่ใส่โอ้ยมันเทียบว่าเท่ากัน ธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์แต่เฮาบ่เห็นมันเป็นของสำคัญ เห็นของอื่นเป็นของสำคัญไม่เป็นสั้นนี้ ฉะนั้นการเราปฏิบัติจะค่อยลักลั่นไปบางคน เพราะฉะนั้นก็บ่เคยสนใจน้ำหมู่ บ่เคยว่าซาหรอกเคยเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กเรื่องธรรมดา อันสิ่งเหล่านี้ก็ว่าเพื่อเตือนหมู่แต่ผู้เฮ็ดดีก็เฮ็ดดีสิตายแต่ผู้อย่างนึงก็บ่สนใจเฉยเลยก็มี เพื่ออยากให้ไปดีไปนำกันหมดหมู่นั่นมันดีแล้ว แต่เรื่องของบ่ดีนี่บ่อยากเห็นแท้ๆ แต่มันเห็นอยู่เรื่อย แต่นั้นที่ว่าว่าซะแล้วมันก็สิเมื่อยสิล้าเจ้าของ หมู่ที่เป็นพิจารณาได้ขายเว้ากันดอก ไอ้เรื่องหมู่เรื่องคณะมันก็ผู้ใดอยู่จังไดก็ให้เว้ากันแน่อยู่ใกล้กันแนะนำกันเว้ากัน ว่าหาแต่แต่เข้าประชุมประชุมการประชุมเนี่ยเป็นการมา ประมวลรวมลงในระยะหกเจ็ดวันเป็นรูปในวิธีไหนจริงๆเรื่องสิรู้เห็นเล็กๆน้อยๆ ต่อเล็กต่อน้อยมันสลับซับซ้อนอยู่บนในมุมใดแก่ใดก็พวกที่อยู่ร่วมกันนั่นสิมันจะกันดี <coughs> มันเห็นง่ายๆว่าแต่ว่ามีฌานมีญาณนี่เราเห็นกับหูกับตามัน แล้วก็จะแก้ไขปรับปรุงแก้แบบใดวิธีใดก็ว่ากันเอา เพราะว่างานเดี๋ยวนี้มันงานหลายแบบซึ่งเขาเอามาทับแต่จะงานเจดีย์เอามาทับนี่มัดมัดภาคอีสาน ทั้งๆที่ว่ามายัดใส่เจ้าของว่าเจ้าของเป็นผู้บรรลุเองทั้งที่แท้เป็นเจ้าคุณผมนี่ แต่ไม่แท้ที่แท้เป็นเจ้าคณะภาคนี่นะ เป็นหาทางออกของเพิ่นมาโยนใส่เจ้าของเลย เจ้าของว่าจะไม่เห็นในปานนี้ก็นี่ก็เห็นเล็กน้อยค่ะ แต่เขาเจ้าของห้อมใส่นี่ เจ้าของก็ว่าจะยังไงมันอยู่ใต้อำนาจของเพิ่นเพิ่นเป็นพระผู้รักผู้ใหญ่เฮาก็อยู่เรื่อยๆไป แต่ว่าแน่นอนได้ว่าได้ก็ตามเรื่องน่ะ ของมันนี่มันเป็นของภายนอกมันเป็น ถาวรวัตถุส่วนหนึ่งมันเป็นด้านภายนอกแต่ส่วนทางในเฮาก็ยังมีอีกบ่หน่อย เฮาก็มันมีมากเสียเฮาก็เบิ่งไปกันตามเรื่องมันแล้วแต่ว่าได้ รับผิดชอบว่าจะเห็นรูปแบบวิธีใดก็ไปเรื่อยๆ ศึกษาเรื่อยๆเฮาก็บ่ได้เกี่ยวข้องอันนั้นมันขึ้นอยู่กับศรัทธาของคน ว่ามันจะขึ้นอยู่กับเฮา ได้บ่ได้ก็เป็นเรื่องของเขา ที่ในเรื่องปัญหาต่างๆซึ่งสิมีขึ้นในหมู่ในคณะจังไดก็ให้ปรึกษาหารือกันซะ <coughs> นี่ก็จะสมควรกับกาลเวลาเอาละ